สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะเจอกันแล้วเช่นเคยครับวันนี้จูงหัวกันมาเราจะคุยถึงเรื่องราวของ KTM นะครับค่ายส้มในปีนี้ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นที่น่าสนใจนะฮะนั่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ line-up นักแข่งนะครับที่มีแค่ Brad Binder คนเดียวเท่านั้นนะครับนักแข่งหมายเลขสามสิบสามที่อยู่ในทีมโรงงานเนี่ยเป็นตัวหลักตัวยืนที่อยู่กับ KTM ถือว่าเป็นเด็กเก่าที่อยู่มาพักใหญ่ๆพักหนึ่งแล้วนอกนั้นก็จะเป็นนักแข่งที่ย้ายมาจากที่อื่นนะครับที่รวมกันเข้ามาทั้งทีมหลักแล้วก็ทีมรองเนี่ยแถมยังทีมรองก็จะมีความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจก็คือแม้จะเป็น Tech ทรีทีมเดิมนะครับแต่ก็เป็นการผสมผสานระหว่างการทำงานของ Tech ทรีนะครับแล้วก็ เป็นเรียกว่า rebrand ใหม่นะฮะ Tech ทรีแล้วก็บวก Gas Gas นะครับมีนักแข่งที่เป็นนักแข่งน้องใหม่ป้ายแดงเพียงคนเดียวแล้วก็จะมาอยู่ในทีมของพวกเขาก็มีทั้งคนที่เก๋าที่สุดนะครับคนที่เรียกว่าเอ่อเป็นน้องใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์อยู่ที่นี่นะฮะแต่ทุกคนครับในธรรมดาสี่คนนะครับของ KTM ไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมหลักทีมรองเนี่ยพวกเขาเรียกว่า ทำผลการทดสอบการ test เนี่ยออกมาไม่ค่อยดีงามสักเท่าไหร่นะครับเรียกว่าไปรายที่ไปกองกันอยู่แถวท้ายๆนู่นนะครับแม้จะมีการทดสอบหลายรอบที่ผ่านมาแต่อันดับก็ไม่ได้ว่าได้ลุ้นหัวแถวหรือว่าดีขึ้นจนน่าสนใจสักเท่าไหร่นั่นก็คือสถานการณ์ที่เราได้เห็นนะฮะ แล้วแม้กระทั่งการทดสอบการที่ล่าสุดนะครับที่ปอติเมาเนี่ยนะครับจบลงไปมีแต่เพียง Brad Binder คนเดียวนะครับที่สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการกดเวลานะครับการทดสอบการ test เนี่ยออกมาใน top สิบได้แต่มันก็เป็นเวลาที่อ้างอิงอะไรอย่างเป็นทางการไม่ได้มากนัก หมายความว่าก็คือในบรรดาจำนวนรอบที่วิ่งเนี่ยนะครับโดยรวมก็คือช้าอยู่แต่มันอาจจะมีรอบที่มันเป็นรอบ flying lap เนี่ยโผล่ความเร็วขึ้นมา <coughs> แต่โดยรวมแล้วก็คือยังคงมีปัญหาอยู่แล้วถ้าเป็นคนอื่นแล้วคนอื่นก็นู่นนะครับอยู่ในช่วงท้ายๆนู่น ไม่ว่าจะเป็น ผู้ชนะที่มาจากดูคาตินะครับเคยชนะการแข่งขันด้วยรถดูคาติมาอย่าง Jack Miller อย่างเงี้ยหรือจะเป็นโปรเอสปาการโรนะครับที่อาจจะเป็นเด็กเก่าของ KTM ก็จริงแต่ก็ย้ายไปหาประสบการณ์กับเรปโซฮอนด้าสองปีกลับมาก็อาจจะยังมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เป็นปัญหารวมทั้งออกุสโตเฟอร์นันเดสนะครับที่ไม่สามารถจะหนีท้ายแถวได้เมื่อทำการทดสอบการ test ออกมาเนี่ยนะฮะ เรื่องนี้ออกมาตอกย้ำโดยฟรานเชสโก กุยโดติครับเป็นผู้จัดการทีม Factory ของ KTM ครับก็ออกมายอมรับว่าสถานการณ์ของ KTM ในตอนนี้พวกเขาไม่มีความสุขเลยนะครับที่มันเรียกว่าเป็นไปในแบบนี้นี่ไม่ใช่ผลงานที่เราอยากให้มันเป็นเขากล่าวถึงนักแข่งทั้งสองคนนะครับนั่นก็คือในกรณีของ Jack Miller นะฮะโดยบอกว่า Jack Miller เนี่ยแม้ว่าส่วนตัวตัวนักแข่งเองนะครับเขาจะรู้สึกว่ามีการพัฒนาที่ค่อยๆขยับ step step ไปเรื่อยแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะผ่อนคลายกับรถแล้วก็ ปรับเนื้อปรับตัวได้ดียกระดับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามองในแง่ของผู้จัดการทีมมองเข้าไปเนี่ยกุยดติยังมองว่า Jack Miller ยังคงช้าอยู่ครับ อ่าใช่ฮะคือถ้าวัดด้วยสถิติเนี่ยมันก็คือมันตามหลังหัวแถวประมาณหนึ่งวินาทีกว่าๆโน่นนะถือว่าก็ยังคงต้องปรับปรุงเยอะอยู่ ในกรณีของ Brad Binder เนี่ยนะครับแม้ว่าจะทำเวลา top สิบมาได้นะอันดับเก้าเนี่ยนะครับแต่กุยดติก็มองอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะว่าก็มันเป็นเขาเรียกว่าตัวเลขเวลาที่อาจจะอ้างอิงอะไรไม่ได้มากสักเท่าไหร่เพราะว่าการทดสอบการ test ในวันหนึ่งวันหนึ่งเขาวิ่งกันหลายสิบรอบใช่ไหมฮะ ถ้าหลายสิบรอบเนี่ยก็คือถ้าถัวเฉลี่ยส่วนมากคือจะออกมาไม่ดีไงแต่อาจจะมีอยู่เพียงรอบเดียวนะครับที่เวลามันกระโดดมาดังนั้นเขาก็เลยไม่ happy สักเท่าไหร่ แต่ก็นะครับบอกว่ามีเวลาน้อยนะฮะสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่าภัยคุกคามใหญ่เลยวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ที่สิบเก้าใช่ไหม ก็คือวันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยมีเวลาอยู่แค่สี่วันเท่านั้นเองนะครับวันศุกร์ก็จะลงสนามซ้อมแล้วล่ะ เขาก็บอกว่าเวลาตรงนี้มันไม่ทันนะครับที่จะ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะแล้วก็ถึงจะไม่ทันอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็อยากจะมอบรถที่มันมีแพ็กเกจที่ดีที่สุดให้กับนักแข่งไป ฟังแล้วมันก็น่าเศร้าเหมือนกันนะฮะทีม KTM ในยุคของกุยดติเนี่ยคือก่อนหน้านี้เราได้เห็นว่าทางค่ายส้มเนี่ยเขาพยายามที่จะ เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับผู้บริหารวิธีการทำงาน นะครับต่างๆมากมายเนี่ยสุดท้ายมันก็ไม่ได้ว่าดีงามขึ้น จริงอยู่นะครับว่าแม้จะมีชัยชนะถึงสองครั้งนะครับในปีที่แล้วจากมิเกลโอลิเวล่าเนี่ย ตัวโอลิเวล่าเองก็ ผลงานโดยรวมก็ไม่ดีฮะหมายถึงว่าไม่ดีกว่า Brad Binder ที่ไม่ได้ชนะเลย ก็คือพวกเขาเหมือนประมาณว่ามันขึ้นขึ้นลงลงนะฮะเหมือนลงก็ลงไม่สุดเหมือนจะดีขึ้นก็ดีขึ้นไม่สุดผมเลยใช้คำว่าพอใช้มาตลอดกับกับผลงานของ Factory โดยโดยถัวเฉลี่ยนะครับ คือจะยังไงก็แล้วแต่นะฮะมันถ้าโดยรวมเนี่ยแม้ว่า Brad Binder จะจบการแข่งขันด้วยอันดับเลขตัวเดียวซึ่งเป็นส่วนใหญ่เนี่ยแต่มันก็ควรที่จะดีกว่านี้ กับทีมโรงงานเช่นพวกเขาแล้วก็มีทีมรองด้วยเนี่ยเนาะนั่นก็คือเป็นปัญหาเก่าๆนะครับเป็น moment เดิมๆที่เราเห็นในปีที่แล้วแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขแต่มันก็แก้ไม่จบไม่สิ้นนะฮะ Jack Miller เนี่ยก็ก็ออกมาบอกนะฮะว่าเขาเองก็รู้สึกว่า happy กับ อาร์ ซี สิบหก นะฮะรู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองลงไป อ่าแล้วก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่ต้องปรับปรุงแล้วก็แก้ไขคือเหมือนมองว่า อาร์ ซี สิบหก เนี่ยมันมีทีเด็ดอยู่ เพียงแต่ว่าในตอนนี้ก็ต้องแบบว่าค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันต่อไปมั่นใจนะครับว่ามันมันจะมีศักยภาพพอที่จะแข่งขันได้ นั่นก็คือเป็นความคิดเห็นของ Jack Miller ในช่วงได้ทำการทดสอบการ test ที่เพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ Brad Binder นั้นออกมา พูดถึงปัญหาที่เจอปัญหาที่เรียกว่ามันสำคัญมากๆในตอนนี้ก็คือเรื่องของ grip ยางหลัง แล้วก็การเข้าโค้งที่ที่ไม่ดีนะฮะคือมันเป็นปัญหาต่อเนื่องครับ ปัญหาที่แบบว่าพอเข้าไปในโค้งแล้วเนี่ยมันก็จะมีการยึดเกาะในยางหลังที่มันไม่ดี ตรงนี้นะฮะต้องต้องเป็นปัญหาที่แบรดมองว่าจะต้องแก้ไขโดยเร็วโดยเร่งด่วนแล้ว นักแข่งหมายเลขสามสิบสามบอกว่าไม่น่าจะแก้ไขด้วยการ setting ด้วยการอะไรได้มันจะต้องมีอุปกรณ์เข้ามา จะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่มันต้องมี ผมประเมินวิเคราะห์สถานการณ์ตรงนี้นะครับตรงที่แบรดบอกเนี่ยก็รู้นะฮะว่าในตอนนี้คืออาการ grip ยางหลังมันไม่มีเนี่ยนั่นหมายความว่านักแข่งเขาพยายามจะสื่อว่าอย่าไปปรับให้เสียเวลาเลย คำว่าปรับไม่ได้หมายความว่าเอาอย่างอื่นเข้าไปนะฮะ คำว่าปรับในที่นี้ก็คือในวงเล็บมันมีหลายอย่างก็คือเป็นการ setting ค่าต่างๆซึ่งนักแข่งอาจจะไม่ได้พูดโดยตรงแต่ฟังดูมองดูมันก็วิเคราะห์ได้อนุมานได้ว่าโอเคละมันมันปรับจนไม่รู้จะปรับตรงไหนแล้วล่ะมันก็ไม่มีอะไรมันดีขึ้นนะฮะมันมันมีแต่แย่ลงเนี่ยดังนั้นมันจะต้องมีอุปกรณ์เข้าไป อืมนะครับมีอุปกรณ์จะต้องมีอุปกรณ์อะไรล่ะ อย่างแรกๆที่มองเห็นคงจะต้องเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ อ่านะฮะ แล้วก็ในฐานะที่ Brad Binder เองนะครับก็เป็นผลงานนักแข่งที่มีผลงานดีที่สุดในใน KTM เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแม้จะไม่ชนะในปีที่แล้วเนี่ย เขาก็อย่างที่บอกไปนะเขาเป็นตัวหลักที่ยังคงยืนอยู่คนอื่นก็ไปกันหมดแล้วไงฮะ อ่าเขาเป็นตัวหลักที่อยู่ที่นี่แต่นั้นข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยในตอนนี้ทาง KTM คงจะต้องยึดเขาไว้ก่อน จะเอาผู้ที่มาใหม่เนี่ยมามาใช้เป็นข้อมูลในการอ้างอิงในช่วงแรกไม่ได้ครับ จริงอยู่นะฮะว่าเออมันจะต้องพัฒนาพร้อมๆกันนั่นแหละแต่ผมพยายามจะบอกทุกคนว่ามันยังไม่ใช่ moment นี้ที่จะต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันเพราะว่าตอนนี้ทุกทีมจะต้องจิ้มสเปครถออกไปผมไม่แน่ใจว่าเขาส่งสเปคกันหรือยังเหลืออีกแค่ สาม สี่ ห้า วันเองเนี่ยอาจจะส่งสเปคส่งอะไรไปแล้วมั้งครับ ดังนั้นก็คือ คนใหม่ที่เข้ามาอย่างโปลิสปากาโลเนี่ยเป็นเด็กเก่าก็จริงแต่สองปีที่หายไปมันมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับเกี่ยวกับ KTM เนี่ย ในยุคที่เขาอยู่เนี่ยก็ยังได้กฎโรงงานอยู่ใช่ไหมล่ะ มีความได้เปรียบในเรื่องของได้สิทธิพิเศษในการทดสอบในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของอะไรอยู่แต่พอ KTM เรียกว่าชัยชนะที่มีมาแล้วก็โพเดียมที่มีมาผลงานต่างๆมันก็เลยกฎของ ต้องเข้ากฎโรงงานเหมือนกับทีมอื่นเขาพอเข้ากฎโรงงานปุ๊บเรียบร้อยเลยนะครับก็คือ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะ แล้วก็มีการพยายามที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นต่างๆแต่ก็ไม่ดีขึ้นนั่นผมอยากจะบอกว่ารถ อาร์ ซี สิบหก ตอนที่โปลิสปากาโลอยู่ในปี สองพันยี่สิบ ปีสุดท้ายเนี่ยกับปี สองพันยี่สิบสาม ในตอนนี้ผมว่าใช้อ้างอิงอะไรไม่ได้มากแล้วครับ หลายสิ่งหลายอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว Jack Miller นะครับอยู่กับรถแรงมาตลอดแม้ว่าฟรานเชสโก กูเรตินะครับผู้จัดการทีมจะบอกเขาว่า มองในมุมบวกก็คือในตอนนี้เขาอยู่ดูคาติเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมัน support เขาหมดไง รถแข่งพร้อมอะไรต่างๆมันได้ดั่งใจมันง่ายมันสะดวกสบายไปหมดแต่พอมาในที่นี่เนี่ยก็คือเขาจะต้องพึ่งตัวเองให้มากกว่าที่ในดูคาตินะ อ่าใช่เลยครับใช่เลย ก็ทุกคนทราบดีนะครับว่ารถดูคาติมันก็สมบูรณ์ perfect เนี่ยต่อให้ใครไปขับเนี่ยมันก็จะจัดการได้ง่ายไง นั่นก็หมายความว่าอาจจะมีคนช่วยเราเยอะเพราะว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันดีไง แต่ ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆให้เข้าใจบ้านๆก็คือถ้ามาขับ ค่ายอื่นในในกรณีนี้ก็คือ KTM เนี่ยจะต้องใช้ฝีมือของตัวเองเนี่ยหนักขึ้นกว่าตอนที่อยู่ดูคาติเพราะว่าดูอยู่ดูคาติเนี่ยมันมีอะไรให้ support ช่วยให้การทำงานเราง่ายขึ้นเยอะอาจจะจะสื่อสารออกมาประมาณนี้ครับดังนั้นแม้ว่าแจ็คจะออกมาพูดในแบบนี้ก็คือ เขาก็อยู่ในสไตล์ของเขานะครับแจ็คอาจจะไม่ได้ มีการพูดอะไรที่มันเป็นลบมากทุกคนต้องเข้าใจว่าเขาเพิ่งที่จะไปอยู่นะครับ ดังนั้นข้อมูลเชิงลึกอะไรต่างๆก็อย่างที่ผมบอกไปว่าจะต้องแบบว่าอิงจาก Brad Binder ซะก่อนนะฮะโปเอสปาโกโรคงจะเอามาอ้างอิงอะไรไม่ได้ในตอนนี้แต่ระหว่างฤดูกาลที่มีการพัฒนาเนี่ยข้อมูลจากทางฝั่งแจ็คฝั่งโปเอสปาโกโรหรือแม้กระทั่งฝั่งน้องใหม่อย่างออกุสโตเฟอร์นันเดสเนี่ยถึงจะถูกนำเข้ามานะครับในกระบวนการ เพื่อที่จะพัฒนารถในระหว่างฤดูกาล แต่ถ้าเป็นในตอนนี้เนี่ยก็คือหลักๆก็จะเทไปที่ Brad Binder อ้าวในเมื่อ Brad Binder นะครับบอกว่า อย่าไปปรับอะไรเลยนะฮะมันต้องทำมากกว่าการปรับการ setting มันก็คือมันจะต้องมีอุปกรณ์บางอย่างเข้าไปเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์อะไร อาจจะมีหลายคนแซวมาเอ๊ะพี่ปุ้ยนะครับว่าเห็นท่องูดินเนี่ยของ KTM เนี่ย ตกลงว่ามันไม่แผลงฤทธิ์เหรอฮะแล้วยังจะใช้มันอยู่อีกเหรอนะครับก็ KTM ก็เราได้เห็นนะฮะว่าท่อตรงนี้ของพวกเขามันก็ไม่ใช่ของใหม่หรอกครับมันก็เป็นของเก่าในฤดูกาลที่แล้วก็เอามาทดสอบเอามา test นักแข่งก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างเนี่ยดังนั้นมันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ท่อไอเสียของ KTM เนี่ยอาจจะไม่ได้ยึดตัวเจ้าท่องูดินนี้ไปตลอดก็ได้ผมคิดว่านะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนนะครับหรือยังไงนะครับอาจจะมีการสลับเพื่อเก็บข้อมูลเพื่อหาข้อมูลกันต่อถ้ามันไม่ดีจริงๆแต่อย่าลืมนะครับว่าท่อไม่ได้เกี่ยวกับการยึดเกาะนะ ถ้าถ้าเราให้ เหตุผลสำคัญเทน้ำหนักไปที่ Brad Binder เพราะว่าเขาเป็นตัวหลักของของค่ายส้มเนี่ย ทุกคนคิดว่าถ้ารถที่มัน grip ยางหลังไม่ดีหรือว่าการยึดเกาะไม่ดีเนี่ย ทุกคนคิดว่ามันควรที่จะเพิ่มอะไรควรที่จะเอาอะไรออก แบรดนั่นเป็นนักแข่งที่มีลีลาการขับที่บู๊ที่ดุดัน แล้วหลายครั้งหลายคราวนะครับที่บู๊เกินไปดุดันเกินไปนั่นเพราะว่าสาเหตุมาจากการที่ไม่มี grid start ที่ดี ก็คือ grid start ในอันดับที่สิบลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไล่เบียดไล่แซงก็คือใช้ยางเยอะแล้วก็ยางก็จะมาหมดอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เหมือนเป็นที่ดุดัน อ่านะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เรามองเข้าไปทางผู้จัดการทีมก็เคยบอกนะฮะแต่มันก็แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้มันเลยตามเลยไปแล้วเนี่ยดังนั้นถ้ามาในอย่างนี้อุปกรณ์ที่จะเพิ่มเข้าไปมันก็น่าจะเป็นอะไรล่ะแชสซีตัวใหม่จะต้องทำออกมาไหมหรือแม้กระทั่งใน swing arm ตัวใหม่ไหมหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ประมวลผลอะไรต่างๆมันจะต้องเรียกว่าแม่นยำขึ้นชัดเจนขึ้นกว่านี้หรือเปล่าใช่ครับมันก็คงจะต้องเป็นไปในแบบนั้น หรือจะกล่าวในหนึ่งก็คือการยึดเกาะเนี่ยมันแม้ว่ามันจะมาจากหลายอย่างนะครับมันอาจจะมาจากโครงสร้างโดยรวมของตัวแชสซีของรถของอะไร balance รถต่างๆด้วยเนี่ยแต่อย่าลืมว่าส่วนเดียวนะครับที่สัมผัส ระหว่างตัวรถกับพื้นเนี่ยก็คือยาง อาจจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าครับว่ายางมิชลินตัวใหม่ที่เอามา test นั้น เหมือนจะไม่เข้าทาง KTM กรณีอย่างนี้มันมีมันมีอยู่ตลอดแหละฮะทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าในแต่ละฤดูกาลเนี่ยฤดูกาลใหม่ๆช่วงแรกๆเนี่ย มันก็จะมีว่าเอ๊ะทำไมมิชลินเหมือนไปเข้ากับทีมนั้นมากกว่าไปฮั้วกันหรือเปล่าหรือเอ๊ะทำไมไม่เข้ากับรถทีมนี้เลยนะครับยังไงกันแน่อะไรเงี้ยมันมันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้ซึ่งในปีนี้มันอาจจะวนกลับมาที่ KTM นะครับว่าเออมิชลินตัวใหม่มีปัญหาเว้ยยางเนี่ยเออกริปยางหลังไม่ดีเนี่ย อะไรก็อาจจะเป็นไปประมาณนั้นใช่ไหมครับทุกคนดังนั้นก็ถือว่าคงเป็นงานที่ใหญ่งานช้างพอสมควรนะครับสำหรับฟรานเชสโก กูเดตินะฮะกับปีที่สองนะครับที่ย้ายเข้ามาอยู่ในค่ายส้มเนี่ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เขาออกมาให้ความเห็นในเชิงที่แบบต้อแต้ต้อแต้แบบนี้เนี่ยนะฮะอาจจะไม่ได้ดูฮึกเหิมเหมือนกับผู้จัดการทีมบางคนนะครับไม่ได้ดูแบบกระโชกโฮกฮากหรือว่าอะไรก็คือเขาจะให้ความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมาถ้าถ้ามองอีกมุมนี้ก็คือตรงไปตรงมา แต่ถ้ามองอีกมุมนึงก็คือฟังแล้วมันก็ห่อเหี่ยวท้อแท้ใจนะฮะว่าเฮ้ยนะครับมันไม่มีอะไรที่มันเป็นเชิงบวกเลยเหรอ อ่านะครับ แต่ก็ต้องเห็นใจแกนะครับคือผลงานมันประจักษ์อยู่แล้วแกจะไปบอกว่าผมพอใจทุกอย่างเป็นบวก มันก็ค้านสายตา ใช่ไหม ทุกคนลองคิดตามนะว่ารถทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คันรวม test rider ที่ลงไปเนี่ย เอาประมาณห้าคันแรกเนี่ยสมมติว่ามี KTM อยู่ถึงสาม สาม สามคันน่ะห้าคันสุดท้ายไม่ใช่ห้าคันแรกขออภัยฮะ ท้ายตารางเนี่ยห้าคันสุดท้ายเนี่ยมี KTM อยู่ถึงสามคันเนี่ย แล้วจะให้ผู้จัดการไปบอกว่า ก็มีความสุขดีนะก็ก้าวไปข้างหน้าได้ดีก็พัฒนาในเชิงบวกมันก็กระไรกระไรอยู่ดังนั้นมันก็ปวดหัวนะครับจะให้กำลังใจมากไปมันก็จะดูเหมือนไกลห่างจากความจริงเหมือนประมาณว่าหลอกหรือเปล่าอ่าแต่ถ้าไปพูดแบบ เอาความจริงพูดตรงไปตรงมามากเกินไปก็จะหาว่าโอ้ยทำไมดูอ่อนแอจังดูไม่ฮึกเหิมเลยแพ้ตั้งแต่ยังไม่แข่งขันเลยเหรอ นะฮะดังนั้นก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆค่ายส้มนะครับก็หวังว่าจะมี ผลนะครับของ สนามแรกที่มันดีงามนะครับอย่างน้อยก็คือจะมีการแข่งขันสอง สองแบบแหละฮะมีการแข่งขันระยะสั้นเนี่ยซึ่งมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วนะครับใครจะทำผลงานได้ดีในการ qualify ในการอะไรเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสฉกชิงความได้เปรียบบนแถวหน้าได้นะฮะทุกคนเหลือเวลาอีกแค่ วันนี้อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสอีกสี่วันนะครับจะเตรียมเนื้อเตรียมตัววันศุกร์ก็จะลงสนามฝึกซ้อมนะครับเดี๋ยวจะจัดเวลาตารางเวลาการแข่งขันให้ถ้าคืนนี้ไม่ทันก็คงจะเป็นพรุ่งนี้กันนะครับทุกคนขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการ support นะครับดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้ก็ฟ้าหลัวฟ้ามืดครึ้มมานะครับเวลาแค่ห้าโมงครึ่งเองเนี่ยฝนจะตกหรือเปล่าแถวขอนแก่นบ้านผมเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับชาว biker ชาวสองล้อเนี่ยพกร่มพกเสื้อกันฝนพกอะไรติดตัวหน่อยจะดีมากลาไปก่อนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีทุกคนครับ